สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็มารีวิว สามล้อไฟฟ้าแบรนด์ EV Bike Thailand กับรุ่น เอ หก แอล เจ้าน้องเล็กสุดของเรา เขามาพร้อมความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ระยะเวลาการชาร์จ ห้าถึงหก ชั่วโมง หนึ่ง การชาร์จ เสียค่าไฟเพียง หก บาท หรือเฉลี่ย สิบหก สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตร สำหรับหน้าปัดแสดงผลนะครับ รุ่น เอ หก แอล นะครับ จะแสดงผล หนึ่ง ก็คือระยะวิ่งความเร็วที่เราใช้ในขณะขับขี่ สอง ระดับแบตเตอรี่ที่จะบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ สาม ระยะทางสะสมที่ใช้ไปนะครับ แล้วก็ยังแสดงผลไฟเลี้ยวสองข้างนะครับ แล้วก็สัญญาณเปิดไฟสูงและต่ำครับสำหรับรุ่น เอ หก แอล นะครับ รับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของรุ่น เอ หก แอล กันนะครับ ปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ จะแสดงผล หนึ่ง ข้างบนนะครับ คือการเปิดและปิดไฟด้านหน้า เลื่อนลงมาจะเป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายและด้านขวาครับ และปุ่มสุดท้ายก็คือสัญญาณแตรครับ ส่วนปุ่มด้านขวานะครับ ปุ่มที่หนึ่งจะเป็นปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะครับ เดินหน้าจะเป็นตัว D ส่วนถอยหลังคือตัว R ครับ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มจะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็วนะครับ รุ่น เอ หก แอล ปรับระดับความเร็วได้ถึง สาม ระดับ ส่วนความต่างของระดับความเร็วเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ เลข หนึ่ง จะทำความเร็วได้แค่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลข สอง ทำความเร็วได้สูงสุดที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเลข สาม ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รุ่น เอ หก แอล นะครับ เรามีตะกร้าใส่ของด้านหลังและด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วมีพนักพิงมาพร้อมที่พักเท้าและที่สำคัญนะครับ มีเบาะเสริมสำหรับตัวเล็กครับ ระบบเบรกนะครับจะเป็นดรัมเบรกมาพร้อมเบรกมือ ซ้ายขวาคือด้านหน้าและด้านหลังนะครับ และที่สำคัญเราจะมีเบรกเท้าให้ด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจในการเบรกครับสำหรับรุ่น เอ หก แอล นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวแอดมินก๊อฟจะแนะนำนะครับว่าใช้งานยังไงครับ กุญแจรีโมทของรุ่น เอ หก แอล นะครับจะมีอยู่ สี่ ฟังก์ชันนะครับ มาเริ่มที่ฟังก์ชันข้างล่างสุดนะครับ คือรูปกุญแจตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปกุญแจปิดนะครับ เอาไว้กดนะครับเพื่อล็อกรถ แล้วก็ขยับมาเป็นตัวปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็เป็นรูปลำโพงจะเอาไว้ตามหารถนะครับ เวลาเราจอดไว้ในพื้นที่ที่เรามองไม่เห็นนะครับ ส่วนรูปสายฟ้าข้างบนนะครับ จะเป็นการเปิดระบบการทำงานโดยผ่านกุญแจรีโมทนะครับ โดยการกด สอง ครั้งนะครับ แล้วก็จะแสดงผลตรงหน้าจอนะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนที่เราใช้กุญแจธรรมดานะครับ ถ้าเราจะปิดการใช้งานระบบฟังก์ชันของรีโมทแล้วก็กดปลดล็อกครับสำหรับแอดมินก๊อฟนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวแอดมินก๊อฟจะลองนั่งให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีปัญหาในการนั่งแบบเอาเท้าลงกับพื้น หรือยกเท้าขึ้นมากับตัวรถครับสำหรับการขับขี่นะครับ รุ่น เอ หก แอล นะครับ ออกตัวได้อย่างไม่กระชาก ขับขี่นุ่มนวลและคล่องตัวนะครับ แล้วก็มาดูที่ระบบเบรกนะครับ เดี๋ยวแอดมินก๊อฟจะลองเบรกให้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเบรกดีแค่ไหนนะครับ ใช้เบรกมือนะครับ เห็นไหมครับไม่มีการ delay ของเบรกนะครับ เบรกด้วยความมั่นใจ แล้วก็เบรกเท้านะครับ รถหยุดสนิทแล้วก็มีความปลอดภัยสูงครับ สำหรับการเลี้ยวนะครับรุ่น เอ หก แอล ก็เลี้ยวได้อย่างคล่องแคล่วปลอดภัยนะครับแล้วก็ยืดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีครับหากท่านใดสนใจสามารถแวะเข้ามาชมสินค้าหรือทดลองขับได้ที่ร้าน EV Bike Thailand ตั้งอยู่ที่ถนนช้างคานตรงข้ามไปรษณีย์ช้างคานเยื้องกับโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก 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 สี่ หก หรือช่องทางอื่นๆเช่น Facebook Page EV Bike Thailand ไลน์ แอด YouTube และ TikTok พบกันที่ร้าน EV Bike Thailand นะครับ